ขอเชิญชวนชาวพุทธหยุดทำชั่ว ประพฤติตัวถือศีลห้าอย่าลืมลง เพื่อชีวิตจักสุขสันต์และมั่นคง ด้วยดำรงความดีไว้ไม่เสื่อมคลาย ข้อที่หนึ่งของศีลห้าเว้นฆ่าสัตว์ ปฏิบัติเธอจะดี มีความหมาย บังเกิดความงามสดใสทั้งใจกาย เพราะเวียนว่ายในขอบเขตความเมตตา ข้อที่สองเว้นลักทรัพย์ทุกสรรพสิ่ง ใครวางทิ้งไม่แตะต้องเป็นของข้า แม้เป็นของเล็กน้อย ด้อยราคา แสวงหาตามระบอบโดยชอบธรรม ข้อที่สามเว้นกามกิจ ผิดประเภท ดับกิเลสในกามไม่งามคำ ทั้งลูกเขาเมียใครไม่น้อมนำ ยึดถ้อยคำพุทธองค์ทรงตรัสเตือน ข้อที่สี่เว้นมุสายามปราศัย พูดทุกสิ่งต้องจริงใจไม่เลือนเปื้อน ถ้อยไพเราะสนอหูไม่รู้เลือน เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ ชโลมใจ ข้อที่ห้าเว้นเครื่องดองของเสพติด เพื่อชีวิตอนาคตอันสดใส ไม่แตะต้องทุกชนิดห่างพิษภัย แนะนำให้เห็นโทษทันการมึนเมา พุทธศาสนิกชนจากพ้นทุกข์ ประสบสุขเยี่ยงนักปราชญ์ไม่คลาดเคล้า ถ้ารักษาศีลห้าไว้ในใจเรา พระพุทธเจ้าคุ้มครองพ้องภัยเอ่ย
วันนี้ขอเอาพระสูตรเล่มที่ 22 23 ที่มีชื่อว่าทานูปปัตติสูตร มาอ่าน เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจ ใน การที่เรามีศีลให้ทานถึงได้ ประโยชน์สูงสุดนะครับ จาก ข้อความที่ 125 ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้8ประการเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลในโลกนี้ให้ทาน คือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีปแก่สมณพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็น กษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาลผู้ เอิบอิ่มพร่ำพร้อมบำเรอด้วยกามคุณห้า เขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ้หนอ เมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ จิตของเขาน้อมไป ในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น หมายถึงเขามีจิตเศร้าหมอง เมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเราไม่ได้กล่าวเป็นของผู้ เรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีลอันนี้ขอย้ำนะครับไม่ใช่ของผู้ทุศีล เพราะว่าคนไม่มีศีลเนี่ยปรารถนาสิ่ง ที่หวังไว้เนี่ย ไม่ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีล ย่อมสำเร็จเพราะจิตบริสุทธิ์ นะย้ำ การที่เรามีศีลให้ทาน ถึงจะได้ ถ้าเราตั้งความปรารถนา เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราไปวัด พระจะให้เราสมาทานศีลก่อน แต่ทั้งนั้นทิ้งนี้ ถ้าเราไปทุศีลก็ไม่ใช่ เพราะว่าสมาทานศีลแล้วต้องรักษา หมายถึงวิรัติงดเว้นในปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท สุรา เมรยะมัชฌปมาที่เราสมาทานศีลมาต้องประพฤติปฏิบัติ ข้อความต่อไปนะครับ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทาน คือข้าวน้ำละถึงประทีป แก่สมณพราหมณ์ แก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้สดับมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชมีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมหาราช เขาตั้งจิตอธิษฐาน ภาวนาอยู่ จิตของเขาน้อมไปในที่เลว <coughs> ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไป เขาเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นจาตุมหาราช ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล มีศีลถึงปรารถนาได้นะครับ ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จ เพราะจิตบริสุทธิ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำละถึงเครื่องประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาสดับมาว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมานฤดี ชั้นปรินิมมิตวสวัตตี มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นปรินิมมิตวสวัตตี เขาตั้งจิตอธิษฐาน นึกภาวนาอยู่ จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ในจุดนี้ที่ผู้อ่านหรือกับผมเข้าใจก็คือไม่ได้มีจิตที่จะภาวนา จนถึงขั้นโสดาสกทาอนาคาอรหันต์ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จิตของเขานึกไปในทางเลว อันนี้ตามที่เข้าใจนะครับ อาจจะผิดก็ได้ เมื่อตายไป เขาเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชั้นปรินิมมิตวสวัตตี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ ของผู้ทุศีล คำว่าทุศีลก็คือ ศีลขาดทะลุ ศีลไม่สมบูรณ์ ไม่ดี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของผู้มีศีลย่อมสำเร็จ เพราะจิตบริสุทธิ์ ข้อความสุดท้ายนะครับ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลในโลกนี้ให้ทานคือข้าวน้ำละถึง เครื่องประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาสดับมาว่าเทวดา ชั้นพรหมมีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้หนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม เขาตั้งจิตอธิษฐานภาวนาอยู่ จิตของเขานึก น้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น เมื่อตายไปเข้าถึง ความเป็นสหายของพรหม ข้อนั้น แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ของผู้ปราศจากราคะ ไม่ใช่ของผู้มีราคะ อันนี้ท่านย้ำเข้ามาอีก จากข้อความข้างบนจะไม่มีจุดนี้ ก็คือผู้ที่ไม่มีกามราคะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จเพราะจิตปราศจากราคะ อันนี้ย้ำนะ ปราศจากราคะ ก็คือปราศจากความกำหนัดในกาม เช่นรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ หรือสัมผัส ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการมีอย่างนี้แล ก็สรุปนะครับ คือการให้ทานเนี่ย ถ้าบุคคลไม่มีศีลเนี่ย อานิสงส์มีน้อย ถามว่าได้ไหม ได้ แต่ความปรารถนาที่มี ในความปรารถนาอย่างเช่น ตั้งความปรารถนาอยากเป็นกษัตริย์พระมหาศาล หรือเทวดาชั้นจาตูมดาวดึงยามาดุสิตนิมมานฤดี ปรินิมิตวสวัตตี แม้แต่พรหมก็ไม่ได้ ไม่สำเร็จ สรุปก็คือผู้มีศีลจะตั้งความปรารถนาย่อมสำเร็จ ครับ กราบสวัสดี